ดีค่ะวันนี้
คนนี้
ยายมา ทอดไก่นะคะทอดไก่ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทอดไก่นะคะดูในกระทะเลยนะคะ นี่อีก3ชิ้นนะคะ กระทะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ล้างนะคะล้างแต่กระทะจะเป็น ดำๆอย่างนี้นะคะ ทอดไก่ค่ะ ไหม้ละแป๊บเดียว ไฟอ่อนๆ นี่นะคะไก่ของเราก็เสร็จแล้วเหลืองน่าทานมาก แล้วยายจะพามากินกับข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆนะคะ หมักเมื่อคืนนี้ หมักไว้แล้วก็ใส่ช่องฟิต แล้วก็มาทอดมันจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะคะ วันนี้ยายทำไก่ทอด น่องไก่ทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆนี่เลยข้าวเหนียวใหม่ นี่ข้าวเหนียวใหม่นะคะ นี่ข้าวเหนียวใหม่นะคะเดี๋ยวเรากินข้าวกันกับข้าวเหนียวใหม่ แล้วก็ไก่ ไก่ร้อนๆของเรายายทอดเองนะคะ ยายทอดเองเราจะกินข้าวกับข้าวเหนียวใหม่ ก็ทอดไว้ให้เด็กๆเดี๋ยวเขาก็ไปทำงานกัน แล้วก็ มันจะเข้ากันมากๆนะคะข้าวร้อนๆกับ น่องไก่ น่องไก่ทอดยายก็จะ หมักไว้แล้วก่อนจะทอดเราก็ชุบแป้งก่อนนะคะแล้วก็ไปทอดแล้วมันจะไม่กระเด็นนะคะ แต่เทคนิคนี้ยายก็ใช้มา ก็นานแล้วแต่บางคนก็อาจจะใช้มานานแล้วก็ได้นะคะแต่ยายก็จะบอกคนที่
โว้ย ไม่เลยหิว กินข้าวกัน
ยังไม่รู้ว่าเวลาเราทอดไก่ ทอดจะไม่ให้น้ำมันกระเด็นเราก็ต้องชุบแป้งก่อนนะคะ ชุบแป้งเอาไก่หมักของเราไปชุบแป้งก่อนนะคะไปชุบแป้งแล้วก็มาทอดแล้วน้ำมันจะไม่กระเด็นแต่เทคนิคนี้
บอ
คนเขาก็ใช้มาเยอะแล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้เหมือนยายยายก็เพิ่งรู้มาตอนหลังๆนี้เองนะคะเมื่อก่อนก็ทอดครั้งหนึ่งน้ำมันมันก็จะกระเด็น <laughs> กระเด็นเต็มเตาแก๊สไปหมดนะคะ นี่ข้าวเหนียวใหม่ของเรา หอม หอมนะคะหอมแล้วก็อร่อยกับไก่ทอดหนึ่งจานมีเด็กรอกินอยู่นะคะตอนนี้ แต่รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายให้กิน นี่มือเด็กคอยจับอยู่นี่แหละ <laughs> คอยจับไก่ทอดนะคะ <laughs> หยิบเอาอันไหนหนูจะเอาอันไหนลูก นี่หยิบเอาดีๆอันนี้เย็นแล้ว
ว้า
อันนี้หยิบเอาเลย โอเค เด็กเอาไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคะ หยิบเอาข้าวเหนียวลูก โอเค หนูก็เอาข้าวเหนียวเยอะๆหน่อย หยิบเอาอีก หนูหยิบเอาข้าวเลย ข้าวมันร้อนไหม อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวมากิน
ครับ อร่อยไหมครับ
เอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อน พาคลิปรอนะ
<laughs> เขาบอกเดี๋ยวมากินเอาน้ำก่อนถ่ายคลิปโลนะ
จะไม่ได้เอาอะไรกิน
<laughs> มาไหนน้ำหนูอยู่ไหน
นี่
<laughs> รู้ดีนะคะ คลิปนี้ยายก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ยายก็จะให้มาดู ยายทอดไก่
ขอกินนี้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนูหยิบเอาเลยลูกหนูหยิบเอาเลย ทอดไก่เหลืองๆเลยนะคะร้อนๆข้าวเหนียวใหม่ ร้อนๆมันจะเข้ากันนะคะอันนี้น้ำเด็ก <laughs> น้ำเด็กนะคะเด็กเอามากินน้ำนะคะคลิปนี้ยายก็ขอฝาก ไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูคลิปยาย จบนะคะขอบคุณมากๆขอจบไว้ที่ ไก่ทอดนะคะสวัสดีค่ะ